หลวงปู่สิมศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้บอกไว้ในหนังสือพระราชทานงานศพของท่านว่า พระพุทธเจ้าเสด็จเหยียบรอยพระพุทธบาทไว้ณวัดพระพุทธบาทสี่รอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อันมีรายละเอียดดังนี้ในเขตเชียงใหม่นี้ยังมีพระบาทสี่รอยอยู่ในเขตอำเภอแม่ริมแต่ว่าลึกเข้าไปในภูเขา หลวงปู่เทศไปดูมาแล้วไปกราบไปไหว้เป็นก้อนหินก้อนใหญ่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นไปอยู่ข้างริมแม่น้ำพระพุทธเจ้ากกุสันโธได้มาตรัสรู้ในโลก ท่านก็มาเหยียบรอยพระพุทธบาทไว้ในยอดก้อนหินนั้นยาวขนาด12ศอก ใหญ่โตขนาดนั้นพระพุทธเจ้ากกุสันโธก็โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายนำพระสาวกอุบาสกอุบาสิกาไปสู่นิพพานเมื่อหมดศาสนาพระพุทธเจ้ากกุสันโธแล้วศาสนาพระพุทธเจ้าโกนาคมโน ก็มาตรัสมาสอนหรือขนสัตว์ไปอีกก่อนนิพพานท่านก็มาเหยียบไว้ที่พระบาทแม่ริมนี้เป็นรอยที่สองขนาดจะลดลงมาคือคนสมัยนั้นก็เรียกว่า กำลังทดลงไม่ได้ใหญ่โตขึ้นผู้คนตัวเล็กลง เมื่อพระพุทธเจ้าโกนาคมโนนิพพานไปพร้อมด้วยสาวกแล้วศาสนธรรมคำสอนของท่านก็หมดไปก็มาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโปมาตรัสรู้ท่านก็มาเหยียบไว้ได้3รอยเมื่อศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสโปหมดไปแล้วก็มาถึงศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมมาตรัสรู้ก่อนที่ท่านจะนิพพานท่านก็มาเหยียบรอยพระบาทไว้ในก้อนหินก้อนเดียวกันนี้จึงให้ชื่อว่าพระพุทธบาทสี่รอย ในอนาคตการจะยังมีพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วโปรดเวไนยสัตว์แล้วก็จะมาเหยียบไว้อีก เหยียบที่นี้ดูเหมือนจะใหญ่คือว่าเหยียบเต็มเลยคล้ายๆกับว่าเหยียบปิดไปเลย ละลายหินก้อนนั้นเพราะว่าเมื่อหมดศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแล้วเรียกว่าแผ่นดินที่เราเกิดนี้นับว่าเป็นแผ่นดินที่ร่ำรวยที่สุด แผ่นดินนี้เรียกว่าภัทรกัปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้หลายพระองค์ หรือแม้แต่หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมแห่งวัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดนครพนมเมื่อครั้งยังเที่ยวธุดงค์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยเช่นกันว่าพระพุทธบาทสี่รอยนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งมหาภัทรกัปที่มีความสำคัญที่สุดในจักรวาลด้วยเหตุดังกล่าวมาทั้งหมดนี้จึงเป็นที่สมมติยุติสรุปการทั้งปวงได้อย่างสิ้นสงสัยอย่างสิ้นเชิงแล้วว่าอันพระพุทธบาทแห่งโยนกปุระ หรือพระพุทธบาทรังลุงและหรือพระพุทธบาทสี่รอยซึ่งเป็นประดิษฐานอยู่ณที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ดังที่พรรณนามานี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่แท้จริงและมีความสำคัญอย่างที่สุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมีมาก่อนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่สิมพุทธาจาโรสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พระผู้ที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระบุพพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานแห่งยุคก็ยังได้เคยพยากรณ์ไว้ว่าเมื่อครั้งที่หลวงปู่สิมยังเป็นสามเณรอยู่ว่าเณรสิมนี้ยังเป็นดอกบัวที่ยังตูมอยู่ถ้าเบ่งบานเมื่อใดจะหอมกว่าหมู่ เมื่อได้เล็งญาณพิจารณาการทั้งสิ้นแล้วจึงได้กล่าวสรุปปิดท้ายไว้ก่อนละสังขารไม่นานว่าพระพุทธบาทสี่รอยนี้เป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาเหยียบรอยพระพุทธบาทไว้เองจริงๆรอยพระบาทที่จังหวัดสระบุรีนั้นเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าโคดมเพียงพระองค์เดียว แต่ที่พระบาทสี่รอยนั้นเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์ไหว้พระบาทสี่รอยครั้งหนึ่งก็เท่ากับได้ไหว้พระพุทธเจ้ารวดเดียวถึงสี่พระองค์นั่นเอง ตามตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดเวไนยสัตว์มาถึงปัจจันตประเทศพระองค์เสด็จมาพร้อมพุทธสาวก500 องค์ได้แวะฉันจังหันบนเขาเวละบรรพตแห่งนี้ ได้สมาบัติว่าบนเทือกเขาแห่งนี้ได้มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ามาประทับอยู่บนก้อนหินใหญ่ ทั้งสามพระองค์คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะพระองค์จึงได้ประทับรอยพระบาทไว้อีกรอยหนึ่งณที่แห่งนี้ รอยพระพุทธบาทที่พบส่วนใหญ่เราจะพบว่ามีสภาพเป็นรอยเท้าปรากฏอยู่ในก้อนหินพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ ก็จะจินตนาภาพนึกขึ้นไปว่าพระพุทธองค์เอาพระบาทวางไว้บนก้อนหินแล้วก้อนหินที่มีความแข็ง ก็ปรากฏเป็นรอยพระบาทขึ้นมา หากพิจารณาถึงร่องรอยของการประทับรอยพระบาทจะเห็นว่ารอยที่ใหญ่ที่สุดจะตื้นที่สุดส่วนรอยที่ประทับในภายหลังนั้น ก็จะมีความลึกเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ แต่ทั้งนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบได้กับรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งจะมีรอยลักษณะเป็นเส้นตรง สังเกตได้ง่ายว่าเป็นรอยจำลอง คราวนี้เราลองมาดูบันทึกหลักฐานในกระเบื้องจานซึ่งได้กล่าวไว้ถึงลักษณะของการเกิดรอยพระพุทธบาทจากพระผู้มีพระภาคเจ้า รูปพระสัจพันเถระต้นพระสงฆ์ไทยเอหิภิกขุในเมืองไทยหินทรายเทาแน่นสัดส่วนศิลปะละโวโบราณช่างผู้สร้างออกความคิดใส่ปางไว้ว่าตอนนี้สำหรับรูปบอกยังเป็นดาบสหรือชีไพร เพราะมีหนวดและผมกระเซิงยาวท่านั่งยองๆประนมมือแค่อกจะกราบแบบโบราณณฐานสูงนูนมีเข้าทางซ้ายรูปเท้าซ้ายทางขวารูปเท้าขวาอันแสดงพระพุทธบาทณฐานราบด้านซ้ายที่มีลายนั้นมีเข้าลายสือไทยสอเสือและมีจอจานอยู่ล่างอ่านได้ว่าสัจจะฐานราบด้านขวามีลายพอพานไม้หันอากาศข้างล่างมีลายนอหนูทอธงคือพันธะ รวมเข้าเป็นสัจพันธ์สัญลักษณ์สุวรรณภูมิทำแสดงท่าพระสัจพันเถระฟังธรรมะบรรลุอรหัตผลได้เอหิภิกขุอุปสมบทณสัจพันคีรีเมืองไทย ได้ทูลขอรอยพระพุทธบาทเพื่อบูชาสักการะที่ฐานนูนที่เห็นรอยพระพุทธบาททั้งสองเป็นเครื่องหมายบอกให้ทราบ พุทธปุณณะเดินเข้าไปเขาสัจพันธ์พาสัจพันธ์ไปส่งเขา สัจพันธ์อันสัจพันธ์ภิกขุวอนขอรอยตีนอันเหยียบหินในวัน15ค่ำเดือนอ้ายเหยียบหินเชิงเขานั้น ในจารึกกระเบื้องจานท่านเขียนไว้ว่าเหยียบหินเชิงเขานั้นส่วนที่ขยายในอรรถกถานั้นกล่าวว่าแม้ท่านสัจพันธ์ทูลขอฐานะอันตนพึงบำเรอปริจริตพัง พระศาสดาทรงแสดงรอยพระบาทเหมือนรอยตาประทับณก้อนดินเหนียวเปียกที่หลังหินดาดเป็นก้อน จากนั้นจึงเสด็จสู่เชตวันแล พุทธสร้างรอยตีนณหินทำรอยใหญ่กว่า3 เท่า เถระเดินพุ่มมือตลอดนั้นเสร็จแล้ว พระภิกขุพันหมอบกราบพุทธพุทธว่าเขาตีนพุทธ ข้อความที่เขียนไว้ในกระเบื้องจานทั้งสองครั้งระบุว่าพระพุทธองค์ประทับรอยพระบาทณหิน ส่วนในอรรถกถากล่าวว่าเป็นก้อนดินเหนียวเปียกที่หลังหินดาดเป็นก้อน หากเราพิจารณาดูโดยละเอียด การเหยียบลงที่หินกับการเหยียบลงในดิน ซึ่งเป็นดินเหนียวเปียกนั้นจะให้น้ำหนักที่ต่างกันลักษณะรอยพระพุทธบาทสี่รอยที่อำเภอแม่ริมนั้นมีลักษณะลึก ทุกรอยพระบาท เหยียบจมลงไปในแผ่นดิน ปรากฏในรอยพระบาทอย่างชัดเจนในรายละเอียด มีความนูนสูงต่ำไม่เท่ากัน ดังนั้นบริเวณพื้นที่พระองค์ทรงประทับรอยน่าจะมีผิวสัมผัสที่อ่อนนุ่มเหมือนดินเหนียว แต่ในแผ่นจารึกกระเบื้องจานเขียนย้ำไว้ถึงสองครั้งว่าพระองค์ ประทับรอยบนก้อนหินดังนั้นเมื่อนำเหตุการณ์ทั้งหมดมาประมวลกัน จึงน่าจะพอสรุปได้ว่าพระพุทธองค์ทรงประทับรอยพระบาท ลงบนก้อนหิน แต่ในขณะที่ประทับนั้นด้วยพระบารมี หินที่ว่าแข็งนั้นจึงมีสภาพอ่อนนุ่ม เหมือนดินเหนียวเปียก โดยเฉพาะรอยพระพุทธบาทที่อำเภอแม่ริมนั้น มีรอยประทับของพระพุทธเจ้าถึง4พระองค์ ระยะเวลาที่ห่างกันของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์นั้น พระพุทธเจ้ากกุสันธานั้นเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุ 40,000 ปี พระพุทธเจ้าโกนาคมนะเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุ 30,000 ปี พระพุทธเจ้ากัสสปะเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุ 20,000 ปี และพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้เป็นยุคที่มนุษย์มีอายุเพียง 100 ปี ดังนั้นเราจึงหลับตานึกภาพไม่ออกถึงความห่างกันของการประทับรอยในแต่ละครั้ง ดังนั้นพื้นดินในบริเวณดังกล่าวจึงไม่อาจเป็นดินเหนียวนุ่มได้เลย ซึ่งในปัจจุบันรอยพระพุทธบาทนั้นก็ยังมีสภาพเป็นหินอยู่อย่างนั้น และรอยพระพุทธบาทนั้นอยู่ท่ามกลางหุบเขา ห่างไกลจากผู้คน และไม่ใช่รอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การถูกค้นพบอย่างเป็นทางการ เกิดขึ้นในสมัยพญาธรรมช้างเผือก ผู้ครองนครเชียงใหม่ พร้อมด้วยบริวาร 500 คน ได้ขึ้นมากราบสักการะพระพุทธบาทสี่รอย และได้สร้างวิหารครอบพระพุทธบาทสี่รอยไว้ชั่วคราว และได้สร้างแท่นยืนคล้ายนั่งร้านรอบๆก้อนหินที่มีพระพุทธบาทสี่รอย และได้สร้างหลังคาชั่วคราวมุงไว้ ในกาลเวลาต่อมาเจ้าดารารัศมีพระราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้สร้างวิหารเป็นการกราบบูชารอยพระพุทธบาทไว้หนึ่งหลัง จนกระทั่งพ.ศ. 2472 ครูบาศรีวิชัย ได้รื้อวิหารที่เจ้าพระยาธรรมช้างเผือกสร้างไว้ชั่วคราว และได้สร้างพระวิหารครอบรอยพระพุทธบาทไว้ใหม่ วัดพระพุทธบาทสี่รอยนี้ตั้งอยู่บนระดับความสูงประมาณ 1,200 เมตร เป็นภูเขาลาดชัน บางแห่งมีโค้งและสูงในระดับ 45 องศา จึงมักมีข่าวการเกิดอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำ ผู้ที่จะเดินทางไปกราบไหว้บูชา จึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ